คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงความยากจนแล้วนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินตามความฝันค่ะ โดยเฉพาะกับครอบครัวชาวแอฟริกันอเมริกันแล้วยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เพราะมักจะถูกบีบคั้นจากสังคมด้วยเสมอค่ะ พาไปติดตามนะคะ ดูเรื่องราวการทำตามความฝันให้เป็นจริง และเอาชนะอุปสรรครอบด้าน ในภาพยนตร์ค่ะที่สร้างขึ้นจากบทละครชื่อดัง A Raisin in the Sun นำมาให้ได้ชมกันทาง Thai เธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
No, no. It's not like anybody expects you to get on your knees and say, thank you, Walter. Thank you, Mama. Thank you, Travis, for wearing the same shoes the last two years.
เงินประกันชีวิต หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ที่ได้มาหลังการจากไปของหัวหน้าครอบครัว กลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้ครอบครัวยังเกอร์ทะเลาะกัน เพราะทุกคนก็อยากได้เงินไปสานฝันของตัวเอง ทั้งการซื้อ บ้านใหม่ลงทุนทำ
More money than really took,
ธุรกิจและเก็บไว้เป็นทุนเรียนต่อ
more money than Daddy left. It's important to him. And I'm gonna help him out. I'm gonna put on a show, Mama.
A Raisin in the Sun สะท้อนปัญหาความขัดแย้งในจิตใจของชาวแอฟริกันอเมริกัน ที่อาศัยทางตอนใต้ของชิคาโกในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พวกเขาหวังมีชีวิตที่ดีกว่า แต่กลับต้องเผชิญปัญหามากขึ้น เมื่ออยู่ในสังคมเหยียดสีผิว นี่เป็นแบบทดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ซึ่งอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามา บางครั้งอาจทำให้ฝันนั้นเหี่ยวแห้ง ไม่ต่างอะไรจากลูกองุ่นท่ามกลางแสงแดด
คือไอ้คำว่า raisin in the sun มันก็คือ เม็ดองุ่นเม็ดองุ่นเม็ดเล็กๆที่มันอยู่กึ่งกลางดวงตะวัน ซึ่งมันไม่สามารถที่คือคือคุณก็จะไปมองสิว่า raisin เม็ดองุ่นเนี่ยมีสีอะไร คือเป็นจุดเป็นจุดเล็กๆของความแปลกแยกของความของแล้วเป็นความแปลกแปลกแยกที่กำลังร้อนแรงด้วย มันจะมีมิติทางสังคม ทางชนชั้น และก็การต่อสู้ทางสีผิวอยู่ ซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้เรียกร้องให้คนมาสงสาร แต่ว่าคนคนแอฟริกันอเมริกันมีความภูมิใจที่จะยืนหยัดอยู่อย่างนั้น
A Raisin in the Sun เป็นภาพยนตร์โทรทัศน์ปี สองพันแปด ที่ดัดแปลงจากบทละครเวทีชื่อดังของลอเรน ฮันสเบอรี และเคยเปิดการแสดงมาแล้วหลายครั้ง ร่วมพิสูจน์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความสำคัญของการยืนหยัดเพื่อคนในครอบครัว ใน A Raisin in the Sun สู้เพื่อฝันเพื่อวัน
Because your dad is getting ready to do something you gonna be needing to understand.
ของเรา ไทยเธียเตอร์ ยี่สิบสอง นาฬิกาคืนนี้ทาง ThaiPBS
Teach him about what's important in this world and teach him good.
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมงานมากมายเลยค่ะ รวมถึงคนนี้ค่ะชอนคอมส์นะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่าพีดิดดี้แรปเปอร์ชื่อดังค่ะ ก็มาร่วมรับบทนำนะคะ รวมถึงยังร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คุณธีรเดชคุณวันวิสา